เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios ครับเครื่องเกียร์ดี สีเดิมๆบางๆ อาจจะมีซีดกันบ้างบางจุดนะครับ แต่โดยรวมแล้วยังสวยนะครับ บอดี้ดี หนึ่งจุดห้า ตัวท็อปนะครับคันนี้ปี ศูนย์สาม เครื่องเดิมๆวิ่งใช้งานได้ปกติเลย เกียร์ออโต้ แอร์เย็น เพลงเพราะห้องโดยสารสะอาด ตัวท็อปไมล์ดิจิตอลนะครับภายในเบาะโทนดำเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงาน สวยๆครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ภาษี หกแปด นั่นเลยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าบางๆ บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ไปขี่ใช้งานคุ้มๆ ราคาหลักหมื่นครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ตัวรถก็ยังสภาพดี พิกัดดูรถอยู่ลาดพร้าวครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ